น่ารักอะมาตอบชัดหลังมีภาพในแอปพลิเคชันหาคู่ หลายคนปัดขวากันรัวเลย หลังมีภาพอยู่ในแอปพลิเคชันหาคู่หลายคนสงสัยใช่ตัวจริงหรือเปล่า ล่าสุดเจ้าตัวตอบชัดให้หายข้องใจ หลังจากเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์ สาวๆต่างตาลุกวาวกรี๊ดกันยกใหญ่ เมื่อในแอปพลิเคชันหาคู่สุดโด่งมีภาพของพระเอกหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิปรากฏพร้อมกับแนะนำตัวต่างๆ ต้องบอกว่าแต่ละภาพนั้นหล่อบาดใจแฟนคลับ โดยเฉพาะสาวๆเป็นอย่างมาก จากนั้นได้มีคำถามตามมาว่าเป็นตัวจริงของมาร์ชหรือเปล่า ล่าสุดมาร์ชจุฑาวุฒิไม่ปล่อยให้ค้างคาใจกันนานเกินไป ตอบคำถามผ่านทวิตเตอร์แอดมาร์ชจุฑาวุฒิที่หลายคนแคปมาถามอย่างหนักหน่วง โดยบอกว่าตัวจริงสิ ถ้าไม่เชื่อ match มาเลย ก็ต้องบอกว่าเป็นมุมน่ารักน่ารักของมาร์ชที่สร้างความน่าเอ็นดูให้กับแฟนคลับจริงๆ ก็ไม่รู้ว่าตัวจริงจะเจอคนที่ใช่ match กับใจหรือยังนะจ๊ะอวยพรให้โลกสดใสเป็นสีชมพูเร็วๆจ้า ขอขอบคุณข้อมูลภาพมาร์ชจุฑาวุฒิภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ